ทำอะไรอยู่
กำลังทบทวนตำรา
ตำราอะไรอ่ะ
ตำราฤกษ์ยามที่เคยไปเรียนมา เคยได้ยินไหม ฤกษ์หามยามรวย
เหรอ
ฤกษ์หามยาม
อยากรวยเหมือนกันอยากรวยเหมือนกันให้ฤกษ์หามยามรวยนี่
นะ
ดูอะไรได้บ้างฤกษ์หามยามรวยเนี่ย
ไปยื่นเอกสารสมัครงาน
อือหือ
เราจะไปจีบสาวก็ได้นะ
อ๋อ
เราจะไปหานัดเดทหนุ่มก็ได้นะ
ได้ใช่ไหม
อืม
งั้นถามอะไรหน่อยสิ
หรือ อาชีพที่เหมาะกับเราก็ได้ธุรกิจที่เหมาะกับเราก็ได้
เหรอ
ใช่
อ่างั้นตอนนี้ ถามอะไรหน่อยสิ
ถามว่า
ไหนๆก็พรุ่งนี้วันทำงานจะถามว่าพรุ่งนี้
โอเค
จะไปคุยกับเจ้านายใส่สีอะไรจะไม่โดนบ้างอืมไม่โดนด่าไม่โดนตำหนิอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเจ้านายดุใช่ไหม
พอมีอืมไม่ได้ดูหรอก
โดนด่าไม่โดนตำหนิเจ้านายไม่ดุ ไม่เรียกยังไงมีธาตุไฟมีความร้อนแรง ไม่ว่าพร้อมที่จะเผาไหม้เราตลอดเวลา สีอะไรบ้างที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบา
อือฮึ
เมื่อกี้ถามว่าใส่สีอะไร
ใช่พรุ่งนี้วันจันทร์
การคำนวณฤกษ์ยามของพี่เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับเราต้องรู้ก่อนว่าวันนั้นน่ะ กี่ค่ำขึ้นหรือแรมวันจันทร์บริวารอายุ
อ่ะกี่คำใช่ไหม
เมื่อกี้มีสีขาวเลขสองตกอายุ อายุ อายุเนี่ยเป็นลักษณะของการยืดเยื้อยาวนาน
อืม
เป็นลักษณะของสุขภาพร่างกาย
ใส่สีเหลืองไม่ได้แล้ว
ไม่ work ละ
โอเค
ตัดไปละ
ตัดไปแล้วสีเหลือง
เหลือกี่สี
เหลือสามสี
เหลือสามสี
อืม
อ่า
เอ้าไม่มีสีเหลืองมีเขียวส้มขาวฟ้า
อ่าเหลืองกับขาวเป็นเดียวกัน
เหลืองกับขาวเป็นอันเดียวกันโอเค
อ่าโอเค อ่าเมื่อกี้ตกอายุแล้วนะ
อืม
บริวารอายุเดช
เดช
เขียวนี่เป็นเดช
เขียวเป็นเดชอำนาจ
อำนาจ
ไม่ได้แล้ว
อยากให้เขาเกรงกลัวเรามันจะเป็นไปได้ไหม
ไม่ใช่ละเป็นไปไม่ได้ละ
ผู้นำจะเกรงกลัวผู้น้อยไหมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ละอ้าวเขียวก็ไม่ได้ค่าทิ้งอืมตัดอีก
ตัดอีกนะ อ่าตัดอีก เหลือ
เหลือส้มกับฟ้า
ส้มกับฟ้า บริวารอายุเดชสี ฟ้าเป็นสี
ฟ้าเป็นสีโอ้พรุ่งนี้สีฟ้า
สีแปลว่ารักเมตตาทนุถนอม
โอเค
อ่ามีโชคเป็นลาภ
อืม
อ่าสีอะไรเหลือสีส้ม
อืม
สีมูลอุตสาหะมนตรีกาลกินีส้มเป็นกาลกินี
ใส่ไม่ได้เลยกาลกินีตาย
กาลกินีก็รู้อยู่แล้วไม่ต้องอธิบายที่ใส่สีอะไรจะทำให้เกิดความรักความเมตตาต้องเป็นสี
ตาย ฟ้า
ฟ้าเท่านั้น
ตกลงพรุ่งนี้ใส่สีฟ้าโอเค
อ่าแต่ว่าคำว่าฤกษ์ยามก็เกี่ยวกับเรื่องช่วงของเวลา
จบ เออใช่จะถามด้วยว่าเข้าหาเวลาไหนดีอ่าทีนี้เวลาเข้าหาเวลาไหนดีตอนนี้ได้สีเสื้อละพรุ่งนี้จะใส่สีฟ้านะคะพรุ่งนี้วันจันทร์ไม่ใช่สีเหลืองนะพรุ่งนี้วันจันทร์ต้องเป็นสีฟ้า
เข้าหาเวลาไหนดี คำถามทีนี้ถามว่าเข้าหาเวลาไหนดี
อ่า
อืม
ถ้าตอนเช้าล่ะ
ถ้าตอนเช้าใช่ไหม
ได้บ้างไหม
ตอนเช้า ก็ต้องเป็น เวลาเจ็ดโมงครึ่ง ถึ ถึง เก้าโมงสีฟ้านั้นช่วงนี้นะช่วงแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมง สีฟ้า จะตกสีและมนตรี
อืม
สีคือความรักความเมตตา
อืมเข้าตอนนี้ได้ใช่ไหม
อ่ามนตรีคือผู้ใหญ่ให้การรับฟังสนับสนุนส่งเสริม
อ่า
ในแนวคิดในการลงมือทำ
แต่ถามว่าถ้าเลยเก้าโมงครึ่งไปนี่ก็คือคุยได้แต่ว่า
คุยได้แต่ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องทนรับฟังหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่า
สี่โมงใช่ไหมเก้าถึงสิบใช่ไหม
บริวารไง อ่าเก้าโมงเก้าโมงสิบโมงครึ่ง
อ๋อสี่โมงครึ่งโอเคก็ถามว่าถ้าคนอื่นใส่สีฟ้าเราก็ได้ถูกไหม
ชั่วโมงครึ่ง แต่ทีนี้ อ่าได้
เออคนอื่นเข้าหาเจ้านายเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงก็ได้ถูกไหมอ๋อโอเคแค่นี้ถามแค่นี้
อ่า ได้ อ่าโอเค
ถามให้คนอื่น
อ่า
อืมแค่นี้แหละ
แต่เราก็ต้องใส่ด้วยใช่ไหม
ก็ต้องใส่สิคะ นกจะไม่ใส่สีอะไรนะ
เออ
สีที่ ระเบิดระเบ้อสีอะไรนะสีส้ม
อ่า อ่า
อ่าสีส้มนะสีส้มห้ามใส่
สีส้มกาลกินี
อ่าสีส้มเป็นกาลกินีห้ามใส่นะวันพรุ่งนี้สีเหลืองก็ใส่ไม่ได้นะคะอืมสีเหลืองสีเขียว
อ่า ครับ ครับ
ใส่ไม่ได้ตกลงว่าพรุ่งนี้วันจันทร์ใส่สีฟ้าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคนที่วันจันทร์เราใส่สีฟ้าแล้วเวลาจะไปเจรจากับเจ้านายเพื่อให้
นี่
มีแรงสนับสนุนส่งเสริมเจ้านายรับฟังก็ให้เข้าหาเจ้านายเวลาเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงแต่เลยจากนั้นให้เข้าหาได้แต่ก็ต้องทนรับฟังนะคะก็มันจะเป็นเรื่องยาวนะคะไว้แค่นี้ค่ะวันนี้ขอบคุณนะ